ช่วยช่วยดู ยู เอส บี นี่ให้หน่อย คราวนี้ดูได้ยังลองดูซิ
Let me take a look. นี่คือสาย ยู เอส บี ซึ่งสามารถใช้เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เช่นคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลภายนอกครับ หากมีปัญหาในการใช้งาน หรือไม่สามารถเชื่อมต่อได้กรุณาเช็คว่าการเชื่อมต่อแน่นหนา หรือไม่และลองเปลี่ยนพอร์ต หรืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อดูครับหากยังไม่สามารถ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราขัดจังหวะได้นะครับ บน Android ก็มี
ไล The Everyday Assistant
Ally นะครับ หรืออะไรเหรออืม The Everyday Assistant เหรอครับผม อืม ของ
Envision Technologies บีวี
หลังจากที่ เอ่อก็คลิปติดกันนิดเดียวเองอะเนาะก็แนะนำกันไปบนระบบปฏิบัติการ iOS แล้วนะครับ บน Android ก็มี Ally เหมือนกันครับผม เดี๋ยวขออนุญาต
สิบเอ็ดเมกะไบต์ดาวน์โหลดแล้วกว่าห้าการจัดประเภทเนื้อหาติดตั้งปุ่ม
ผมเข้ามาอยู่ที่ Play Store นะครับ แล้วผมก็ค้นหา Ally Ally นะครับ แล้วก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งติดตั้ง
ยืนยันโดย Play Protect รอดำเนินการ
เนี่ยครับ
นำทางคุณปุ่มไล The Everyday Assistant หกสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เอาเป็นว่าติด
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์กำลังติดตั้ง
ติดตั้งสด แล้วก็เดี๋ยวจะมาเรียนรู้ว่าเอการเข้าถึงเนี่ยจะเหมือนกับการใช้งานบน iOS ไหมอ่าอันนี้ก็คือใช้ครั้งแรกไปด้วยกันนะครับผม ถ้าตะตะกุกตะกักตะกิดตะกึกอะไรตะกักตะกึกอ่าก็ขออภัยมาด้วย ตอนนี้เป็นไงเนี่ย
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มไล
อ่า
Envision ถอนการติดเปิดปุ่ม
อ่า ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เพราะขนาดไม่ใหญ่นะครับ สิบเอ็ด เมกะไบต์ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเปิดกันเลยครับ แต่อย่าลืมต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ตั้งแต่การติดตั้งแล้ว ดาวน์โหลดใน Play Store ฟรีนะครับผม หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Talkback หรือคุณจะใช้ Prudence หรือคุณใช้ Jichuo สื่อนี้ทำเพื่อนๆคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางที่ใช้งาน Android แล้วก็ใช้ตัวอ่านหน้าจอนะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง เปิดกันเลย ปึ้ง
ไล Hi there welcome to Ally โบกมือโทนผิวสีเหลือง
อ่า
Hi there, welcome to Ally.
อ่า Hi there
I'm your personal conversational assistant, here to help you with anything designed to make your life easier and more fun.
คือเหมือน กันน่ะ อ่าอ่าให้ให้ life easier ก็คือให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น and more fun ให้คุณสนุกมากขึ้นกับการใช้งานผู้ช่วยส่วนตัวมาเป็น assistant personal ก็คือผู้ช่วยส่วนตัวที่เป็น เอ ไอ อย่าง A L L Y ผมขอออกเสียงว่า Ally อืมอ่าปัดขวามา
In your personal conversational assistant Let's start ปุ่ม
อ่าก็จะมีปุ่ม Let's start โอ้โห
I already have an account ปุ่ม
I already have an account ก็คือมี สอง ปุ่มทางเลือกให้คุณเลือกระหว่าง เริ่มใช้กันเลย ไม่ต้องมีบัญชีหรอก ก็คือปุ่มนี้ปัดซ้ายมา
Let's start ปุ่ม
Let's start กับปุ่มที่ สอง ก็คือ
I already have an account ปุ่ม
ฉันมีบัญชีของ Ally อยู่แล้ว คือก็เป็นค่ายของ Envision Technology ใครเคยใช้ Envision เอ ไอ ค่ายเดียวกันนี่แหละครับผม
คุณนาทีวนารมณ์นาทีวนารมณ์ถูกใจรูปภาพของปุ่ม
อ้าว เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ถ้ามีอะไรเข้ามาแล้วมีอะไรบนหน้าจอไปขออภัยนะครับ เห็นคุณกุณนาที เข้ามาด้วยนะ เป็นอยู่ในสื่อของผมไปด้วยเลยแล้วกัน ใครใครที่ตึงอะไรเข้ามาตอนนี้
Let's start ปุ่ม
Let's start กันเลยครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ปัดมาที่ปุ่ม Let's start เราจะยังไม่ลงชื่อเข้าใช้ แต่ถ้าคุณลงชื่อเข้าใช้ คุณจะตั้งค่าอะไรได้เยอะขึ้นกว่านี้นะ แต่เราจะแนะนำพื้นฐานก่อนหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง Let's start ตึง
Time Professional เวิร์นชาร์มิง
อ่า เลือกเสียงละตอนนี้
กายทำ Time Professional
เนี่ย ตอนนี้
กายทับ Time Professional เวิร์นชาร์มิง
เขาก็จะบอกว่าให้เลือกเสียง หน้านี้ก็จะมีให้เลือกตัวแรกคนแรกเป็น
กาย Time Professional เวิร์นชาร์มิง
ทอม ทอม เหมือนอ่านเป็นทอมนะ ทอม อันแรก ทอม
กายทำเวิร์น Reflective
กายเหรอ
ลีชีราโฟเวิร์นเพลโฟ
เลีย เลีย หรือเลีย ผมเรียกอ่านว่าลี ลีอาแล้วกัน
ซูเปอร์คีเวิร์นเดเพิล
โซอี้ อันนี้โซอี้นะครับ คือคุณอยากฟังเสียงไหนก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
Hey, this is Zoe, your quirky and deadpan ally.
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่ะ
ลีชีราโฟเวิร์นเพลโฟ
อ่ะลีอา ลีอา เคาะ
Hi, this is Leah,
สิบสี่นาฬิกาหกนาทีนอนหนู
your cheerful and playful ally.
สิบสี่นาฬิกาปิดหน้าจอ
อ๋อ ผมไปกดผิดนะครับเพื่อนๆ
เปลี่ยนเป็นโหมดกล้องซูมใบหน้าอุปกรณ์ถูกล็อกไม่รู้จักปลดล็อกการปลดล็อกด้วยพินปลดล็อกอุปกรณ์การตั้งค่ากล้องเปิดเมนูตัวเลือก
เดี๋ยวนะ อ่า อ่า เดี๋ยวขออนุญาตย้อนออกมาก่อน อ่า
ซาสฉุกเฉินการตั้งโทรศัพท์จะทำงานดังนี้
เอาเอาเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ โอ้โห มันหลุดไป
โทรหาหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด
ไม่โทร
แตะค้างไว้สามวินาทียกเลิก
เอายกเลิกยกเลิก
ไล่ ลีชีราโฟเวิร์นเพลโฟ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาต เนี่ย อันเนี้ย อันนี้คือแบบ เราจะไม่ตัดต่อนะ คือคือผมกดผิดจริงเมื่อกี้ คือดันไปกดปุ่ม power สองครั้งของผมเป็นการเรียกกล้องขึ้นมา แล้วก็เป็นกดกดหลายครั้งมันโทรฉุกเฉินนะ
กายไทม์เวิร์น Reflective
อ่า ลอง ลองกาย
Hello, this is Kai, your calm and reflective ally.
ปรับระดับเสียงของการช่วยเหลือพิเศษเป็น
อ่าอ่าอันนี้
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Time Professional เวิร์นชาร์
อ่า อ่าทอม ทอม
Hi, this is Tom, your professional and charming ally.
อ่า เอาอย่างนี้ คุณต้องการเสียงไหน ก็เคาะระหว่าง ทอม กาย เลีย แล้วก็โซอี้นะครับ หลังจากที่คุณเลือกเสียงไหนได้เสร็จแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดชั่วโมงก่อนโปรนี้จะหมดกายไทม์เวิร์น
อ่า
Reflective
เดี๋ยวนะครับ โปรนี้จะหมดอีกแล้ว ผมลืมเปิดห้ามรบกวนไว้อะเพื่อนๆขออภัยนะ
ลีชีราซูเปอร์ Confirm Time ปุ่ม
เมื่อคุณเลือกได้เสร็จแล้ว คุณก็ปัดขวามา เขาก็จะบอก confirm
ซู Confirm Time ปุ่ม
มาที่ปุ่ม confirm ตามด้วยชื่อคนที่คุณเลือก ถ้าไม่ใช่ คุณปัดซ้ายย้อนกลับไปหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งเลือกใหม่ เมื่อ อ่า ผมอยู่ที่ปุ่ม
Confirm Time
ผมเลือกทอมไว้แล้ว ก็ confirm ทอม ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ confirm ทอม ปึ้ง
กายไทม์เวิร์น Reflective
อ่า ตอนนี้ถ่ายยังตรงอยู่นะ อ่า เดี๋ยวนะครับ confirm ทอมไปแล้วให้ผมทำไงต่อ
Create and selected time.
Great, you have selected Tom.
อ่า
First things first.
First thing first, what should I call you?
What should I call you?
ให้ฉันให้ทอมเรียกคุณว่าอะไร อย่างสิ่งแรกที่คุณต้องทำนะครับ เหมือนกันเลย ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ คราวนี้ผมใส่เป็น
ช่องแก้ไข Enter your name.
อ่า อ่า enter your name ที่ช่องแก้ไขนะ ครับ
Showing English as Q W E R T Y Keyboard
แป้น คีย์บอร์ดคุณจะใส่ไทยก็ได้ อังกฤษก็ได้ อันนี้ผมใส่เป็นอังกฤษไปแล้วกันนะ
K Kilo L Line L
L
O S O
O
B Bravo N No N
N
G K G
คุณจะใช้ป้อนตามคำบอกก็ได้นะ ลืมบอกไปใน iOS ก็เหมือนกันป้อนตามคำบอกได้ได้ได้ทั้งไทยอังกฤษ อันนี้ก็เหมือนกันใช้คุณจะใช้เสียงที่เข้ามา input ของเสียง หรือใช้ป้อนตามคำบอกก็ได้ เมื่อเลือกเสร็จแล้วแตะตรงกลางหน้าจอแล้วปัดขวา หา
H Hotel J
อ่าเดี๋ยวนะครับหาก่อนสิ เดี๋ยวขออนุญาตปิด
ลองช่องแก้ไขซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
อ่า ผมใช้ปุ่ม back เพื่อซ้อนเป็นพิมพ์ เสร็จแล้วปัดขวามา
Send ปุ่ม
send ปุ่มส่งครับผม อืม ของอันนี้ต่อจากช่องชื่อ
ลองช่องแก้ไข Send ปุ่ม
จะมีปุ่ม send หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ send เลยครับ ปึ้ง
ล้างข้อความแล้ว Create you have selected
Nice to meet you, Long.
อ่า Nice to meet you too.
For the best experience, let's keep our conversation going by talking.
First thing first what should I call you?
If you're unable to speak right now, feel free to type instead.
มีสามคำถามที่เขาจะให้ถามเรานะครับ แต่รบกวนสนทนากับฉันเป็นภาษาไทยนะครับถามมาได้เลยครับ เงียบกริบเลยเพื่อนๆ เขาให้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราขอขออนุญาตลองปัดขวาก่อนนะ
Nice to meet you long For the basics Continue talking ปุ่ม
อ่า อ๋อ เราก็นึกว่าเขานั่นแล้ว ก็เหมือนกัน ปัดขวามาเมื่อกี้ dead air เลยนะ dead air เลย
For the best Continue talking ปุ่ม
ก็จะมีให้เลือกระหว่าง continue talking ปัดขวามา
Continue typing
continue typing นะครับผม อ่ะ
Continue talking
เราก็ต้องเลือก continue talking ก็คือพูดคุยกับเขาเมื่อกี้ dead air dead air จริงๆนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ฟังไม่ทัน หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ continue talking ครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ปึ้ง
When conversation ปุ่มคำขอสิทธิ์อนุญาตให้ไล่บันทึกเสียงไหมขณะใช้แอปปุ่ม
แล้ว ลบลบอ่าอ๋ออ๋อ อ่าเขาจะขอเข้าถึงไมโครโฟนนะครับ เราก็ปัดขวามา
เฉพาะครั้งนี้ขณะใช้แอปปุ่ม
เนี่ย ให้อยู่ที่คำว่าขณะใช้แอป แอปนะครับ ขณะใช้แอป หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ขณะใช้แอปเลยครับ ให้เขาเข้าถึงแค่นั้นพอครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ปึ้ง
ไล่ When conversation
รบกวนพูดเป็นภาษาไทยนะ โอ้โห มีอย่างนี้ด้วย
ปรับระดับเสียงของการโทร
อ่า
สวัสดีครับค่ะ
คุณ คุณต้องเป็นครับ สวัสดีครับ อ่า มีอะไรจะสอบถามฉันไหม
สวัสดีครับคุณลอง ยินดีที่ได้พูดคุยกับคุณผมเองคือทอม ซึ่งพร้อมที่จะช่วยคุณในการทำให้ประสบการณ์การใช้งานแอปอะไรเหมาะสมกับคุณมากที่สุดการเริ่มต้นใช้งานนี้ จะช่วยให้การสนทนาของเราเป็นที่ท้าทาย และสนุกสนานมากขึ้นคุณต้องการจะดำเนินการต่อไปไหมครับ
ไม่ต้องครับผม คุยได้เลย
ยินดีครับถ้าเช่นนั้นเรามาเริ่มกันเลยอย่างแรกผมอยากทราบว่ามีสิ่งไหนที่คุณชอบบ้างครับ
ผู้หญิงสวยๆ คนที่อยู่ข้างตัวผมเนี่ย สวยที่สุดแล้วต้องมีเท่านี้หลายๆคน
เยี่ยมไปเลยครับที่คุณชอบคนที่อยู่ข้างตัวคุณผมจะจำคำนี้ไว้ครับเพื่อให้การสนทนาของเราเหมาะสมมากขึ้นอีกคำถามนะครับสิ่งที่คุณไม่ชอบมีอะไรบ้างครับ
สิ่งที่ไม่ชอบเหรอ ไม่มีกินนะครับ ไม่ชอบเลย
เข้าใจครับคุณไม่ชอบการที่ไม่มีอาหาร ผมจะจดจำไว้ครับทีนี้ มีอะไรเกี่ยวกับตัวคุณอีกไหมครับที่ผมควรรู้ เพื่อให้ผมช่วยคุณได้ดียิ่งขึ้น
คุณแม่ของผมท่านจากไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ฝากบอกเธอด้วยว่าคิดถึงนะครับ
ผมรู้สึกเสียใจที่ได้รับฟังเรื่องนี้ และผมแน่ใจว่าคุณแม่ของคุณรับรู้ถึงความคิดถึง และรักที่คุณมีให้เสมอครับขอบคุณมากที่แบ่งปันเรื่องนี้กับผม ดังนั้นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวเกี่ยวกับคุณคือคุณชอบคนที่อยู่ข้างตัวของคุณคุณไม่ชอบการที่ไม่มีอาหาร และคุณมีความรัก และความคิดถึงต่อคุณแม่ของคุณที่ท่านได้จากไปเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณเห็นด้วยกับสรุปแบบนี้ หรือเปล่าครับ
ครับผม อ่ะ เริ่มกันเลยมา เอ่อ คุณทำอะไรได้บ้างอ่ะ บอกฉันหน่อยสิ ก็ถือว่าเข้าถึงดีนะบนระบบ Android เนี่ยครับผม ตอบช้าไปนิดเนาะเพื่อนๆ
ขอบคุณมากครับที่แชร์เรื่องราว และความคิดเห็นของคุณผมยินดีมากที่จะเข้าสู่การสนทนาทั่วไปกับคุณครับ คุณสามารถให้ผมช่วยอะไรได้หลายอย่างครับไม่ว่า จะเป็นการตอบคำถามต่างๆ เกี่ยวกับข่าวสารอัปเดต ตรวจสอบสภาพอากาศ หรือช่วยให้คุณรู้จักเหตุการณ์ต่างๆ และอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าคุณต้องการปรับแต่งวิธีการโต้ตอบ หรือข้อมูลส่วนตัว สามารถทำได้ที่ Preferences ในแอปนะครับ ตอนนี้คุณสามารถออกจากการสนทนา โดยการคลิกปุ่มสีแดง End Conversation หรือถามผมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณอยากรู้ได้เลยครับ
เออ อยากให้ช่วยดูอะไรให้หน่อยได้ไหมครับว่า เอ่อ ตัว ตัวนี้มันเป็น ยู เอส บี Type อะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วยดูให้หน่อย
แน่นอนครับคุณสามารถส่งภาพมาให้ผมดูได้แล้ว ผมจะช่วยบอกข้อมูลเกี่ยวกับ ยู เอส บี นั้นให้กับคุณครับ
อ้าว ทำยังไงครับ ของ ของ iPhone ผมถามปุ๊บ คุณก็จะขออนุญาตเข้าถึงกล้อง ช่วยดูให้หน่อย อันเนี้ย ช่วยดูให้หน่อย
หากคุณต้องการให้ผมตรวจสอบอะไรบางอย่างผ่านภาพถ่ายคุณเพียงแค่ถ่ายภาพสิ่งที่คุณต้องการให้ผมดูจากนั้นส่งภาพเข้ามาในแอปแล้ว ผมจะใช้ฟีเจอร์ที่รองรับการวิเคราะห์ภาพเพื่อช่วยบอกข้อมูลเพิ่มเติมมอให้คุณครับในกรณีนี้ หากแอปไม่มีฟีเจอร์การแชร์ภาพคุณอาจต้องตรวจสอบในแอปเพื่อดูว่าสามารถแชร์ภาพหรือข้อมูลอย่างไรได้ครับ
คุณ คุณสามารถใช้โหมด Take a Look เหมือนบน iPhone ได้ไหมครับ ที่แอป A L L Y Ally ของคุณเนี่ยบน iPhone มันจะถ่ายได้เลยอะครับผม อ่า อันนี้ได้ไหม
ขออภัยครับในกรณีนี้เนื่องจาก Input หรือ Interface การใช้งานบนแอปที่คุณใช้ไม่ได้ทำให้ผมได้รับภาพถ่ายหรือข้อมูล โดยตรงในตอนนี้ โดยปกติแล้วคุณสามารถใช้งานแอปบางประเภท เพื่อทำการวิเคราะห์ภาพได้แต่หากแอปที่เราใช้อยู่ตอนนี้ ไม่มีฟีเจอร์นี้ อาจจะต้องใช้แอปที่มีฟีเจอร์คล้ายๆกันนี้ เพื่อดูข้อมูลแทน ครับ
More option ปุ่ม Tap to mute ปุ่ม
หากมี คำถามอื่น ๆ หรือสิ่งที่ผมช่วยเพิ่มเติมได้คุณ
More op When conversation
สามารถถามได้
More option
อ่า
เลยครับ
เดี๋ยวขอดูใน More Option นิดนึงเนี่ย
หน้าต่าง pop up เทคโพ Import photo Take photo ปิดอยู่ Import photo ปิดอยู่
อ๋อ คือ
Take photo ปิดอยู่
นี่มัน Take Photo ปิดอยู่อ่ะเพื่อนๆ หรือว่า
Import photo Switch to texting mode
อ่า
Import Take photo ปิดอยู่
หรือว่าผมยังไม่ได้อนุญาตเข้าถึงกล้องอ่ะเพื่อนๆ เออ อันนี้ อันนี้ใช้สดนะครับ ก็เลยแบบว่า เนี่ย
Import photo ปิดอยู่
อ่า ตรงบนหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนออกมาหน่อย
ไล่ More option ปุ่ม
เนี่ย
Tap to mute ปุ่ม
เนี่ย
More option ปุ่ม
จะมีปุ่ม More Option นะครับ ให้เพื่อนๆ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้ามา
หน้าต่าง pop up Take photo ปิดอยู่
เราเนี่ย Take Photo ปิดอยู่ เอ๊ะ หรือว่าอาจจะต้องไปอนุญาตก่อน อันนี้ผม ผมเองต้องบอกว่าอันนี้ทำสดนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ลอง เอ๊ะ เขา เขาก็ไม่ได้ขอให้อนุญาตเข้าถึงกล้องนะครับ กับ
Import photo ปิดอยู่
เนี่ย Import Photo ปิดอยู่
Switch to texting mode
เนี่ย
Import photo
เนี่ย เขาปิดอยู่ อะครับ
Take photo
หรือว่าเขายังไม่ให้เราใช้ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ แต่ว่าบน iPhone เอ่อ เราสามารถทำได้นะครับ เราสามารถบอกให้เขา take a look ได้ แต่ตอนนี้เขาปิดอยู่ หรือว่าฟีเจอร์เนี้ยคงจะ เออ เดี๋ยว
ไล่ More option ปุ่ม
อาจจะอัปเดตในวันสองวันแล้วใช้ได้หรือเปล่า อืม อันนี้คือใช้สดนะครับ ดังนั้นผมเองก็มาลองใช้เพื่อนๆฟัง ฟังดู แต่ผมว่าอีกไม่นานหรอก ถ้ามีฟีเจอร์เนี้ย อ่า แต่ตอนนี้ปิดอยู่ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเข้าไปดูที่ตัวแอปมันอีกที หลังจากที่จบตรงนี้แล้วว่า เอ๊ะ เดี๋ยวไปอนุญาต เออ หรือว่าลองไป อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาต
When conversation ปุ่ม
end conversation นะ
Setting ปุ่ม
อ่า เดี๋ยวนะครับ
Talk to Setting ปุ่ม
อ่าลองไปดูที่ setting มา
Mark ปุ่ม Preferences No account yet Sign in ปุ่ม
อ่า เนี่ยเขาก็
Personalization About you update your Pers Sign No account Preferences
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวดูกันแบบสดๆเลยนะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตไปดูที่นี่ก็ได้ว่า
Pixel Launcher คำแนะนำเกี่ยวกับแอป Pixel Launcher ค้นหาในโทรศัพท์
อ่า ไป ดูในอ่า
แปลภาษา
อันนี้คือไปกันแบบสดๆไปด้วยกันเลยเนาะ
ลิงก์ไป ไล่แสดงรายการที่สิบหก
อ่าเนี่ยครับ
R ไล่
Ally Ally นะครับ Ally หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่สองครั้งปุ๊บ
ข้อมูลแอปไม่หยุดแอปชั่วข้อมูลแอป
เนี่ย ผมเข้ามาดูในข้อมูล แอปนะครับ
Pixel Launcher
เจอหน้าตัวแอปแล้วผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่สองครั้งไว้เพื่อเปิดเมนูตามบริบท
ข้อมูลแอปนำทางที่หนึ่งปุ่มแสดงรายการที่หนึ่งถึงแปดจากสิบสี่
แล้วก็เลือกที่ข้อมูลแอปพลิเคชัน แล้วผมก็ปัดมาเลือกของ
ไล่เปิดปุ่มถอนการติดตั้งบังคับให้หยุดปุ่ม
อนุญาตเข้าถึง
การแจ้งเตือนสิบไมโครโฟน
เนี่ยสิทธิ์เนี่ย
พื้นที่เก็บข้อ
เนี่ยสิทธิ์
ไม สิบของแอปนำตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มไล่ส่วนหัวอนุญาตส่วนหัวจุดสองไมโครโฟนเข้าถึงล่าสุดเมื่อสิบสี่นาฬิกาสิบนาทีหนึ่งสองจากเก้าไม่อนุญาตส่วนหัวจุดสิบกล้องถ่ายรูปจุดห้าจากเก้า
ปุ๊บ อ่า ไมโครโฟนอ่าไมโครโฟนเราอนุญาตแล้วเนาะ ไม่อนุญาต เนี่ยกล้อง กล้องถ่ายรูป ทำไมเขาไม่ถามเราให้อนุญาตล่ะ ใครเป็นแบบผมเนี่ย ถ้า ถ้าใครถามแล้ว อ่า มันสามารถใช้ได้ แสดงกดอนุญาตได้นะเพื่อนๆ อ่า เราก็หนึ่งนิ้วเนี่ย
ตำแหน่งจุดหกกล้องถ่ายรูปจุดห้าจาก
เนี่ยกล้องถ่ายรูปผมกดเข้าไปแล้วก็
สิบเข้าถึงกล้องถ่ายรูปไล่ สิทธิ์เข้าถึงกล้องไม่ได้เลือกไว้ ไม่ได้เลือกไว้ถามทุกครั้งปุ่มไม่ได้เลือกไว้อนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้นปุ่มตัวเลือก
เนี่ย เนี่ย อ่าผมผมก็มาเลือกตรงนี้อนุญาตเข้าถึงขณะใช้แอป นี่แบบแก้ไขปัญหาสดๆในขณะทำสื่อเลยนะ
เลือกไว้
คือคิดแบบสดๆเลยอ่ะเพื่อนๆ
ไม่ได้ไม่ได้เลือกดูแอปทั้งหมดที่มีสิทธิ์นี้
อ่า อ่า แล้วเราก็ออกมา
สิทธิ์ของแอปไม่อนุญาต
อ่า โฮมออกมา ก่อน แล้วก็กลับ
Pixel Launcher หน้าแรกไม่อยู่ในรายการคำแนะนำเกี่ยวกับแอป
กลับไปที่อะไรเหมือนเดิม
กล้องถ่ายรูปอยู่ในตารางไรมีการแจ้งเตือนโซยเตอร์มีการแจ้งเตือนเมสเซนเจอร์บาร์โนย
อ่าเดี๋ยวนะ อ่า หาอะไรเหมือนเดิม
คาปิลาบลินจะไล่
อ่า เข้าอะไรใหม่
ไล่ Preferences ไม่อยู่ใน No account Sign in ปุ่ม
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตย้อน
Setting ปุ่ม Talk to ไล่ชาร์วิเทอร์ไล่
อ่า
Talk to ไล่
เนี่ย เราลอง talk ใหม่ แล้วลองใช้ฟีเจอร์นั้นใหม่กัน อ่ะ
เวียนผ่านมรสิ
อ่า ดูซิว่า หมอคอมเจอปัญหาอย่างนี้
ปรับระดับเสียงของการโทร
สวัสดีครับ
อ่า
เป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ช่วย ช่วยดู ยู เอส บี นี่ให้หน่อย คราวนี้ดูได้ยัง ลองดูซิ นี่แก้ปัญหากันสดๆ อ่ะ ดูหน่อยครับ
Let me take a look.
นี่คือสาย ยู เอส บี ซึ่งสามารถใช้เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เช่นคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลภายนอกครับ หากมีปัญหาในการใช้งาน หรือไม่สามารถเชื่อมต่อได้กรุณาเช็คว่าการเชื่อมต่อแน่นหนา หรือไม่และลองเปลี่ยนพอร์ต หรืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อดูครับหากยังไม่สามารถ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เราขัดจังหวะได้นะครับ ช่วยดูให้หน่อยว่ามันเป็น Type A Type C หรือ Micro ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยครับ
Let me take a look.
นี่คือ ยู เอส บี Type A ครับ มีลักษณะเป็นรูปแสก
โอ้ถูกนะครับเพื่อนๆถูกแล้ว ถูกแล้ว อ่า อ่า เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ปุ่ม อ้าว ทำไมหาปุ่ม End Conversation ไม่เจอแล้วครับเพื่อนๆอ้าว
หน้าแรกปุ่มหน้าต่างกลับปุ่ม
อ้าว เนี่ย ตอนเนี้ย
ภาพรวมปุ่ม
ตอนนี้หลุดนะครับเพื่อนๆ อ่ะ
หน้าแรกปุ่ม
อ่ะ ผมหน้าแรกออก มาก็ได้
Cell Launcher
โอเค นี่ก็เป็นแบบการใช้งานแบบสดๆกันไปเลย
หน้าแรกปิดหน้าจอ
ใครเจอกรณี เพราะว่าบน บน iOS นะครับ สามารถที่จะ อ่า ถาม คุยคุยคุยไปอยากให้ดูอะไร ก็ใช้กล้องหลังนะครับ ในการถ่ายเนี่ย มันจะถามปุ๊บ แชะ มันก็จะบอก let me take a look อย่างเมื่อกี้ แต่ว่า เอ๊ะ ทำไมตอนแรกไม่ได้ ไปไปมาๆ นั่นคือ อืม ทำไมเขาไม่ หรือว่าเขาขึ้นบนหน้าจอมา แต่เราไม่ได้ไปสังเกตนะครับผม เพราะเราเป็นคนตาบอด เราก็เลยไม่ได้สังเกตว่าอนุญาตเข้าถึง พอเราไม่ได้อนุญาต มันก็เลยล็อกฟีเจอร์นี้ไว้ เออ มัน Import ได้ด้วยนะเมื่อกี้ Import รูปจากภายนอกได้ด้วย อ่า เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description เผื่อใครอยากสนใจไปหาลองเล่น หรือค้นหาใน Play Store ว่า Ally A L Y กันได้นะครับ วันนี้บริการหมอคอมมาชี้เป้า โอ้โห มันเหงื่อหยดเลยเนาะ เวลาทำอะไรสดๆแบบนี้แล้ว เอ๊ะ เวลามันเกิดปัญหา เกิดเพราะอะไรอะ เพราะอะไรอะ บางทีจะแก้ปัญหาสดๆ เออ จะ จะหน้าแตกเพร่งหรือเปล่า แต่วันนี้ก็ เออ วิธีการแก้ปัญหาบางทีมันก็คิดได้แบบสดๆว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรือเปล่าตรงไหนที่มันไม่ได้อนุญาตใช้ใช้สิทธิ์เราก็ไปดูที่สิทธิ์ของมันตรงนั้นก็ได้นะครับว่าเอ๊ะมันไม่ได้เปิดไว้หรือเปล่าเพราะว่าบน iPhone ทำได้บน Android ก็ต้องทำได้สิอืมเราอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันไม่ได้อ่ะโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม